สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะก็มาเจอกับคุณครูหวานนะคะ กับช่วงใบงานแบบฝึกหัดเหมือนเดิมเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 วิชาเหมือนเดิมค่ะเด็กๆค่ะไปดูกันค่ะว่าวิชาแรกวิชาภาษาไทยนะคะ จะให้เด็กได้ทำอะไรกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิชาที่1นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะหน้านี้ค่ะเป็นสระอะไรคะเด็กๆคะ สระแอใช่ไหมคะเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะสระแอให้หมดเลยนะคะ แล้วก็นำตัวพยัญชนะตรงด้านหน้านะคะ ไปใส่ตรงด้านหลังสระแอเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝึกอ่านด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ เขียนชื่อตนเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้ดูด้วยนะคะ วิชาที่2นะคะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะหน้านี้เลยนะคะ จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ค่ะเด็กๆคะแล้วก็จะมีคำอ่านนะคะ ตรงกลางแล้วก็จะมีคำแปลนะคะ อยู่ตรงด้านช่องด้านตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องว่างๆตรงด้านนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ คำที่1นะคะคำว่า ant ค่ะเด็กๆคะ ant นะคะ แปลว่ามดค่ะ ตรงช่องด้านหลังนะคะ ให้เด็กๆนำนี่เลยค่ะ ตัวภาษาอังกฤษนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษเขียนนะคะ ตรงช่องด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ส่วนข้อต่อไปค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เขียนชื่อตนเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้ดูด้วยนะคะ วิชาสุดท้ายนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆคะเปิดตามครูหวานเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้านี้ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเมื่อวานเลยนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ก็คือเอามารวมกันใช่ไหมคะ มีด้านนี้กับมีด้านนี้นะคะ นับจำนวนเอามารวมกันเลยค่ะ มานับพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็6มาดูช่องตรงด้านล่างค่ะ เลข 6 อยู่ตรงไหนคะเด็กๆคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำดินสอนะคะ วงกลมเลข 6 แบบนี้เลยนะคะ ส่วนข้อนี้ค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ แล้วก็มาทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อตนเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมแบบฝึกหัดก็จบลงแล้วนะคะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ